สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์จะมาสอนวิธีการทำคลิป vlog แบบที่คนเกาหลีนิยมทำกันแบบนี้ ก็คือเมย์เห็นช่วงนี้นะคะ เริ่มมีคนที่ทำ YouTube แนวสไตล์อะไรแบบนี้มากยิ่งขึ้น เมย์ก็เลยจะมาสอนวิธีการตัดต่อแนวนี้แบบง่ายๆ โดยการที่มีแค่มือถือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นก็สามารถทำได้แล้วสำหรับแอปพลิเคชันที่เมย์ใช้ในวันนี้นะคะก็คือ KineMaster นะคะแอปพลิเคชันเนี่ยเมย์คิดว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จัก แล้วก็น่าจะเคยได้ลองตัดกันดูบ้างแล้ว เพราะว่าเป็นแอปที่ยอดนิยมในการตัดต่อในมือถือมากๆ แต่วิธีการออกเสียงของแอปเนี่ยเขาอ่านว่า KineMaster นะคะ ไม่ใช่ว่า KineMaster แบบหลายๆ คนก็อ่านผิดกันอยู่สำหรับแอปพลิเคชันนี้ก็คือสามารถโหลดได้ทั้งใน iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ ในวันนี้ที่เมย์เลือกแอปพลิเคชันนี้มาสอนอะเพราะว่าแอปพลิเคชันเนี่ยคือสามารถใส่ได้ทั้งคำเอฟเฟกต์เสียง sound อะไรต่างๆ แล้วก็เขาสามารถแปลงไฟล์เป็น .mp4 ได้ คือ .mp4 เนี่ยมันเป็นสกุลไฟล์ที่สามารถลงในตามพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้นะคะสำหรับการตัดต่อในวันนี้นะคะเมย์ขอใช้เป็น iPad ในการตัดต่อนะ เพราะว่ามือถือเมย์มีปัญหานิดหน่อยแบบตัดไม่ได้ก็เลยขอใช้เป็น iPad แทน อย่างแรกนะคะ เราเข้าไปที่แอป KineMaster ก่อนปุ๊บ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าแอปของเขาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไฟล์ที่เมย์ได้ลองทำเอาไว้ให้ทุกคนดูตอนที่ขึ้นไปต้นคลิปเมื่อกี้นะสำหรับวิธีการเริ่มตัดต่อก็คือเรากดไปที่ขวามือข้างบนตรงนี้ปุ๊บ แล้วเขาจะมีให้เราเลือกว่าเราจะเป็นขนาดหน้าจอเท่าไหร่ อย่างถ้าเกิดสมมติเอาไปลง YouTube แบบธรรมดาที่เป็นแบบแนวนอน ก็เลือกเป็น 16:9 แล้วก็เลือกเข้าไปปุ๊บ หน้านี้ก็คือหน้าเอาไว้เวลาตัดต่อ พอเข้ามาปุ๊บอะเราก็เลือกเข้าไปตรงที่คำว่า Media เราก็เลือกไฟล์วิดีโอที่เราจะทำการตัดต่อในวันนี้ ก็กดเลือกทีละอันเลย เขาก็จะมาเรียงต่อกันให้แบบนี้นะคะ อย่างคลิปของเมย์ความยาวอยู่ที่2นาที29วินาที อันนี้คือถ่ายมาแบบคร่าวๆเพื่อให้มาสอนตัดต่อนะ แบบไม่ได้จริงจังอะไรมาก ก็สำหรับวิธีการตัดต่อนะคะ เราก็กดไปตรงเส้นของคลิปเราที่เราต้องการตัด อันเนี้ยเขาก็จะแบ่งมาเป็นแบบหลาย ๆ คลิปตามที่คลิปที่เราถ่าย กดไปปุ๊บ แล้วเรากดตรงที่เป็นเครื่องหมายกรรไกร อันนี้คือเขาจะมีวิธีการตัดทั้งหมด 4 แบบ อย่างแบบแรกคือการตัดที่อยู่ข้างหน้าเส้นสีแดง ส่วนแบบที่ 2 ก็คือการตัดที่อยู่หลังเส้นสีแดงทั้งหมดออกไป แต่ส่วนอันที่3เนี่ยก็คือเป็นการตัดครึ่งเฉยๆ แต่ว่ายังไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งหายไป ก็เดี๋ยวมาดูวิธีคร่าวๆเวลาที่เมย์ตัดนะคะ เมย์ก็จะทำการดูคลิปก่อนว่าเราควรที่จะตัดตรงไหน ตัดส่วนไหนดี อย่างอันนี้เมย์คิดว่าจะเริ่มตัดตรงนี้ ปุ๊บ กดตัดข้างหน้าทั้งหมดทิ้งไป แล้วก็มาดูส่วนหลังที่เราไม่ต้องการปุ๊บ แล้วเราเมย์ก็กดตัดข้างหลังทิ้ง แล้วก็มาดูอีกทีว่าคลิปเป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็ทำการตัดต่อไปเรื่อยๆนะในแบบตรงไหนเราไม่ต้องการเราก็ทำการตัดทิ้งได้เลย เมย์ก็ได้ตัดคร่าวๆก็ประมาณนี้นี่แหละทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มใส่คำใส่เอฟเฟกต์แล้วก็ใส่พวก sound ต่างๆลงไป วิธีการใส่ก็คือกดไปที่คำว่า layer อย่างตัวแรกคือเป็นการเพิ่มพวกรูปภาพ พวกวิดีโอ แล้วก็มีการเพิ่มเอฟเฟกต์แล้วก็มีการใส่คำ overlay หรือว่าการเขียนไปบนคลิปเราได้เลยก็มีนะ อย่างแรกคือเมย์ต้องการที่จะใส่เป็นเหมือน intro ตรงหน้าคลิปของเราก่อน เมย์จะกดไปตรงที่คำว่า overlay ปุ๊บ อันเนี้ยก็จะขึ้นเป็นแถบเมนูข้างๆขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม ในส่วนเนี้ยคือสิ่งที่เมย์ได้ทำการโหลดมาแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เพิ่งทำใหม่ๆอ่ะ ก็คือจะยังไม่มีในส่วนตรงนี้ แล้วกดไปที่ shop ตรงที่เป็นรูปเหมือนร้านค้าตรงนี้ก่อน เนี่ยเขาก็จะพาเราไปใน shop สำหรับตรงนี้เขาจะมีพวกเอฟเฟกต์พวกอะไรต่างๆ ให้เราเลือกโหลด มีพวกสติกเกอร์ มีพวกอะไรต่างๆ ที่สามารถเอาไปตกแต่งในวิดีโอได้ แต่อย่างของเมย์เนี่ย เมย์จะใช้เป็นแบบพรีเมียมนะคะทุกคน คือเราจ่ายเพียงปีละ 699 บาทอะเราสามารถโหลดทุกอย่างในนี้ได้หมดเลย แล้วก็ไม่มีลายน้ำอยู่บนคลิปด้วย พวก sound effect พวกฟอนต์อะไรต่างๆ คือแบบมีอยู่เยอะมากทุกคน สามารถโหลดได้แบบไม่อั้นเลยสำหรับคนที่เป็นพรีเมียมนะ เมย์ว่ามันคุ้มมากนะสำหรับ 699 บาทต่อปีเนี่ยทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะว่าพรีเมียมมันดีกว่ายังไง อย่างของเมย์เมย์จะเลือกเป็นอันแรกอันนี้ที่เมย์โหลดมา เมย์ก็จะเลือกเป็นแบบคล้ายๆจอทีวีซ่าๆเนี่ยอันที่ 4 พอกดไปปุ๊บมันก็จะไปขึ้นตรงนี้เป็นแถบไทม์ไลน์อยู่ข้างล่างตรงนี้ เราก็สามารถปรับได้ว่าต้องการให้ความยาวอะไรยังไง ก็ลองเล่นดู พอวางปุ๊บ อะไรอย่างเงี้ย อย่างอันนี้เมย์ก็ไปเพิ่มวิดีโอข้างบนให้ยาวขึ้น เพื่อให้ได้เล่นจอทีวีข้างล่างได้มากยิ่งขึ้น ปึ๊บ มันก็จะได้พอดีมากยิ่งขึ้น สำหรับส่วนต่อมานะคะ จะเป็นเกี่ยวกับพวกคำตัวอักษรต่างๆ ก็กดไปที่เดิมก็คือตรงคำว่า layer เสร็จปุ๊บกดคำว่า text เขาก็จะขึ้นให้เราใส่พวกคำอะไรต่างๆ แล้วก็กดตกลง หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นคำไว้ตรงนี้ เราก็สามารถกดค้างแล้วก็เลื่อนได้ว่าเราอยากที่จะไว้ตรงไหน หรือกดคลิกไปปุ๊บ แล้วเราก็เลื่อนหัวเลื่อนท้ายว่าต้องการให้ความยาวยาวแค่ไหนหรือว่าสั้นแค่ไหนก็ได้ เมย์จะทำการเปลี่ยนฟอนต์ เมย์ก็กดคำว่าฟอนต์ คือขนาดของฟรีก็ยังมีแบบให้เลือกเยอะมาก เยอะมากจริงๆ ทุกคนลองเลื่อนดูดิ ฟอนต์ฟรีคือเยอะมาก ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากที่จะแบบเป็นฟอนต์อื่นๆ เรากดไปตรงที่ร้านค้าได้เหมือนเดิม แล้วก็สามารถโหลดตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย เนี่ยเขาก็จะมีเป็นภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น ภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะ สำหรับภาษาไทยก็คือไม่ใช่ฟอนต์พื้นฐานธรรมดาไก่กา ก็จะมีเป็นฟอนต์แบบเยอะแยะมากมายอะแต่อย่างวันนี้เมย์ใช้ฟอนต์ประจำของเมย์ที่เมย์ใช้ตามคลิปต่างๆ ก็คือฟอนต์นี้ Baskerville ปุ๊บกดไป แล้วกดตกลง เนี่ยก็จะได้เป็นฟอนต์ที่เมย์ใช้ประจำแล้ว ก็ทำการปรับขนาดหรืออะไรยังไงก็ได้ เอาเป็นประมาณตรงนี้ หลังจากนั้นพอเราทำคำเสร็จปุ๊บ เราก็ลองดูว่า เฮ้ย มันโอเคหรือยัง สวยงามหรือยัง เนี่ยก็เป็นแบบแนวๆที่เมย์ทำในทุกๆคลิปเลยทุกคน สามารถทำได้ในแอปพลิเคชันนี้เลยสำหรับวิธีการใส่พวกเสียงอะไรต่างๆ กดไปตรงที่คำว่า audio แล้วเราก็เข้าไปที่ตัวแรกใช่ไหม อันนี้คือเพลงที่เมย์โหลดเอาไว้นะ ใครอยากที่จะโหลดเพลงเพิ่ม ก็กดเข้าไปตรงนี้ เขาก็จะมีทั้งฟรีแล้วก็ไม่ฟรีเหมือนเดิม ก็สามารถลองกดฟังดูได้ว่ามีเพลงอะไรยังไงบ้าง อย่างของเมย์เมย์เลือกมาแล้วว่าเป็นเพลงนี้ ก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็กดเพิ่ม ปุ๊บ เพลงเนี่ยเขาก็จะมาจัดเรียงยาวๆให้เลย เนี่ยยาวๆ แต่ว่าสำหรับเวลาเราท้ายคลิปอะเราต้องการเบาเสียงลงหรือว่าอะไรยังไงอะเรากดไปตรงเส้นเสียงตรงนี้เลย พอกดไปตรงเส้นเสียงเสร็จปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดไปตรงนี้ เนี่ยอันนี้คือเส้นเสียงที่ความดังของเรานะตอนเนี้ยคือ 100%ใช่ปะเราก็ทำการเบาเสียงลงหน่อยเพราะมันเป็นเสียงคอใช่ไหมก็เบาเสียงลงมาประมาณ 70% แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการให้เสียงมันค่อยๆลงมาตอนท้ายอะเราก็ทำการไปเลือกตรงข้างหลังสุดของคลิปเราปุ๊บแล้วกดไปตรงที่วงกลมแล้วก็มีเครื่องหมายบวกตรงเนี้ยกดปุ๊บแล้วก็เลื่อนแถบเสียงของเราให้ลงมาที่ศูนย์ทุกคนเห็นไหมว่าตรงเส้นไทม์ไลน์ของเราอ่ะมันจะค่อยๆไล่ลงมาหลังจากนั้นเราก็ลองมาเปิดฟังดูว่าเสียงมันโอเคไหมค่อยๆไล่มาแบบโอเคแล้วหรือยังประมาณนี้ ส่วนเรื่องถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ sound effect ใช่ไหมเราก็กดไปที่ audio เหมือนเดิมเราก็กดไปที่ SFX เนี่ย แล้วก็กดไปที่ Chop แล้วเราก็ทำการลองฟังเสียงเอฟเฟกต์ในแอปดูว่าเราต้องการเป็นเอฟเฟกต์ยังไง อย่างของเมย์เมย์เลือกมาแล้วว่าเป็นเสียงคลิก ทุกคนก็ลองกดฟังดูว่าเอ้ยคลิกอันที่เท่าไหร่ดีอะไรเงี้ย เมย์ก็เอาเลือกเป็นอันที่ 6 แล้วก็กดบวกไปปุ๊บ เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เลย เนี่ยเสียงมันก็จะขึ้นมากริ๊กกริ๊กกริ๊กตรงนั้นพอดี ถ้าเราแบบต้องการเลื่อนเราก็ทำวิธีการเดิมคือขยับเลื่อนได้ตามปกติเลย หลังจากที่เราได้คลิปที่เราต้องการแล้วใช่ไหมเราต้องการเอาคลิปออกมาแบบเซฟคลิป export คลิปอะไรเงี้ยเรากดไปตรงที่มุมขวาบนตรงนี้ หลังจากนั้นเขาก็จะมีหน้าตรงเนี้ยเป็นหน้า export ให้เราเลือกอย่างเช่น resolution อันแรกอะก็คือความคมชัดของคลิปเราก็เลือกเป็นแบบ Full HD เนี่ยแหละ 1080p ไป ส่วนต่อมาคือ frame rate บางคนอาจจะไม่เข้าใจไม่ขอข้ามไปแล้วกัน ส่วนต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับคุณภาพของคลิป ถ้าเกิดสมมติว่าในเครื่องเราเมมมันไม่เยอะก็คือเลือกกลางๆไว้ก็ได้ หรือไม่เราก็ลองมาเลื่อนๆดูตรงเนี้ยเขาจะมีประเมินให้ว่าตอนเนี้ยคลิปของเราอะมีขนาดเท่าไหนแล้ว แล้วก็พื้นที่ว่างในเครื่องของเรามีอยู่เท่าไหนประมาณนี้ อย่างเมย์เลือกเป็นกลางๆไว้ก่อนละกัน แล้วก็กด export เนี่ยแล้วเขาก็จะทำการ export แล้วก็ไปอยู่ในไฟล์ Camera Roll ของเรา โอเคสำหรับวิธีการตัดต่อก็ประมาณนี้แหละทุกคน คือมันเป็นการตัดต่อที่เป็นแบบมินิมอลตัดต่อแบบง่ายๆ vlog ทั่วๆไปในการที่เอาคลิปมาเรียงเรียงเรียงกัน แล้วก็ตัดในส่วนที่เราไม่ต้องการ แล้วก็มาทำการใส่เทคใส่เอฟเฟกต์ใส่เพลงอะไรอย่างเงี้ย สามารถใส่ตามที่เราต้องการได้ โดยการที่เราใช้เพียงแค่มือถือของเราเพียงแค่เครื่องเดียว คือสามารถทั้งถ่ายแล้วก็ตัดลงมาแล้วก็ สามารถอัปโหลดได้ในโซเชียลมีเดียที่เราต้องการได้เลย ซึ่งมันสะดวกมากทุกคน อันเนี้ยคือเมย์แนะนำมากสำหรับแอปพลิเคชันนี้คือมันใช้ง่ายมากๆ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปที่เมย์สอนในวันนี้ก็คือเป็นการตัดต่อด้วยมือถือแบบง่ายๆ ง่ายมากจริงๆสำหรับแอปพลิเคชันนี้ ก็สามารถไปโหลดได้เมย์จะทิ้งลิงก์เอาไว้โหลดไว้ข้างล่างนะคะ ก็หวังว่าคลิปเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังต้องการการตัดต่อสอนตัดต่อแบบง่าย ๆ แบบไม่ยากนะคะ ก็ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe ช่องเมย์กับการไว้ด้วยนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย